เอาละครับขีดละ20 20เลย
สตรอเบอรี่เท่าไหร่คะ
โล 200ครับ โล200
ขีดละ20โล200สตรอเบอรี่
นี่สตอตรงนี้นี่แต่ผัก ครึ่งโล จ้ะ
สตรอเบอรี่สวยๆนะทุกคน โลละ200ลูกใหญ่มากสตรอเบอรี่หวานๆอันนี้ก็ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง คึกคักนะคะวันนี้วันพระเนาะ มาตลาดส่ำเหร่นะคะทุกคน อ้าวเม้นใครขึ้นบ้างโอ้ยขออภัยนะคะ เม้นไม่ไหลเนาะ ดีครับแม่เสมอสวัสดีพี่เสมอสวัสดีน้องนิน มาตลาดนะคะน้ำอ้อยสวัสดีครับพี่เสมอสวัสดีค่ะ ดีครับยายนินจากน้องนบนะคะน้ำอ้อยกุหลาบจากน้องนินนะคะ สวัสดีน้องนินค่ะ39 ล้านดวงตาสวัสดีนะคะ คึกคักมากนะทุกคนวันนี้นะข้างนอกเขาไม่ขายนะคะริมถนนเขาไม่ขายเนาะเขาเลยเข้ามาขายข้างในนะ คนก็เลยจะคึกคักอยู่ข้างในนะคะ วันนี้วันพุธเนาะข้างนอกเขาไม่ขายนะ พาเดินชมตลาดนะคะ
นี่โลเท่าไหร่อ่ะ
โอ้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก นี่ก็กับข้าวนะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีน้องคิวสวัสดีค่ะ คึกคักมากเลยนี่อันนี้ตรงนี้ซาลาเปานะ คนลุมกันมากเลยนะ ตั้งแต่เขาเอาของมาลงนะ63 ล้านดวงตาสวัสดีนะคะ เนี่ย ไทยมงนะคะรอคิวกันเป็นแถวเลยนะ ขายไม่ทันนะคะแม่ค้า
เอาไซส์เท้าไปสอง
เอาคนละเยอะๆเลยนะคะ
ไซส์เท้าไปสองอัน
ขายดีมาก คนลมแม่น้องคิว ลมมานะคะลมบ่อยๆนะคะ ลมมาแล้วนะคะเนี่ยคนมงนะคะทุกคน เรามาตลาดส่ำเหร่นะเนี่ย เขาลุมกันนะคะ
อยู่สองอัน
ดูคน รอคิวนะนี่รอคิวนะ
เผือกมีไหม เผือกมีไหมเผือก
หมดไวๆนะคะเผือกหมดแล้วเราก็ชอบเผือกด้วยดิ สวัสดีคุณยาดาค่ะ ฟังแค่ <laughs> ขอบคุณครับน้องนบ
ข้าวเหนียวสาม กินมันแก้วไหม
เราก็ลุมกับเขานะ
ยัง อ๋อมันแก้วมีไหม
พี่พวงสวัสดีค่ะพี่พวง
น้ำจิ้มยังไม่ได้ให้เลย เอามัน มันแก้วมี เท่าไหร่เท่าไหร่
เราจะเอาสักลูกสองลูกเนาะกินกับ
8
ว้าวมีลมบนใช่ใช่พี่พวง
100 บาท เอามันแก้ว อ่ะเธอ
อร่อยนะคะมีแต่คนลุมนะ
ถั่วค่ะ ข้าวเหนียวสาม ถุงเดียวพอ
ช้านะคะคนลุม ขายดีสวัสดีค่ะจากคุณยาดานะคะ
ถามดูว่าจะเอาให้
นี่ มาเรามาแล้ว
กลัวแก้รอนาน 30ใช่ไหมคะ
50
ห้าอย่างเดียวนะคะ40ค่ะ
ขายถูกนะคะ
แม่ รู้นะ3,000นะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ลุมนะคะลุม
เอารวม สักครู่นะคะพี่
แต่ยังไม่เปิดร้านนะคะ
เอาข้าวเหนียวสามเผือกหนึ่ง มาตั้งนานแล้ว คนมาทีหลังได้ไปก่อนหมดแล้ว
แต่ยังไม่เปิดร้านนะคะก็ลุมกันโอ้ยลมมาขอบคุณนะคะ22
ข้าวเหนียวสามไข่
122 ล้านดวงตาขอบคุณนะคะ
ข้าวเหนียวสามเผือกหนึ่งนะคะ เผือก ข้าวเหนียวสาม
เขาลุมกันนะคะ ดีมาซื้อได้เนาะก็เลยแวะ
เอาอะไรให้ข้าวหกก้อน
รอคิวกับเขานะคะ ขอบคุณนะคะ122 ล้านดวงตานะ ลุมกันหน้า